ตัวนี้กี่บาทคะ แพงเนาะ
สองล้าน
สองล้าน
ตัวนี้สองล้าน
สองล้าน
เขาบอกว่ากินนมควายเยอะๆทำให้ผิวขาวนะ
หนูต้องกินแบบเป็นกะละมัง
โอโม อืม
อ่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปกันที่สอนศิริฟาร์มค่ะ ไปกินนมควายกันนะคะ ก็ตอนนี้อ่ะก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนะคะ จากระยะทางจากกรุงเทพไปถึงที่นู่นนะคะ ประมาณ
เราเปิดอันนี้แล้ว
เออเราเปิดเรา เปิด Google Map ดูกันนะคะ
Google Map
ว่ามันจะประมาณกี่ชั่วโมง เขาบอกแค่หนึ่งชั่วโมง สิบเจ็ดนาทีเองค่ะ แป๊บนึงนะนี่นะคะทุกคน หนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีเอง คือก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าน้องอะอยากไปมาก น้องบอกว่าอยากไปกินนมควายอ่ะพี่เฟรมน้องนครบอกอยากกินนมควายอ่ะพี่เฟรมคือบอกทุกวันเลยนะคะ ก็เลยต้องไปกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นกันนะคะ ไปเลย ถึงแล้วนะคะที่นี่สอนศิริฟาร์มค่ะ ก็เดี๋ยวแม่หนูอ่ะโทรคุยกับเจ้าของแล้วนะคะ คุณลุงก็เดี๋ยวเขาจะมารับค่ะ ก็ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไม่ไหนนะ
มีควายอยู่ตรงนั้น
อะไรอ่ะ หันตูนมาให้ดูอยู่น่ะ หันตูนให้ดูอยู่เจ้าตัวสีดำ
ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็เลยยังไม่มีกิจกรรมให้ทำก็มาดูน้องควาย ปกติกิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่นี่เราก็จะมีอาบน้ำ อาบน้ำตัว
อืม
แล้วตัวใหญ่อย่างนี้สัมผัสตัวใหญ่ๆได้เลยคือ
โอ้
เราก็สามารถที่จะอาบน้ำก็เหมือนอาบน้ำดูแลเขาแต่ขี่ที่นี่เราเราจะไม่ให้ขี่นะครับเพราะว่ากลัวว่านักท่องเที่ยวตก
ค่ะ
ถ้าตกจากที่มันสูงนะฮะ
ใช่ มันตัวใหญ่มาก
มี มีโอกาส แขนหักได้ ขาหักได้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาขี่ได้แต่เขาตัวเขาก็หนักอยู่แล้ว
อืม
<laughs> แต่เราไปขี่อีกก็ไม่ได้แต่เราอาบน้ำให้เขาได้มีผลิตภัณฑ์ของเขาก็มีนมนะมีโยเกิร์ตมีขนมพุดดิ้ง มี หลายๆอย่างที่ที่ให้เลือกช้อปปิ้งเราเรากำลังจะทำ ร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้นกำลังสร้างอยู่เป็นร้านเป็นร้านอาหารเราก็จะมีกิจกรรมทำขนม ทำไอศครีมทำอะไรอย่างเงี้ยจากนมควายของเรา
วันนี้เราจะได้ลองชิมนมควายไหม
อ่ามีครับมี ต้องไปที่บ้านในที่บ้านตอนนี้เราเราจำหน่ายอยู่ที่บ้านเพราะว่าตึกนี้เป็นอาคารที่ตรงเนี้ยเรากำลังรีโนเวทอาคารตรงเนี้ยเป็นสถานที่แปรรูป แปรรูปของนมเพราะว่าเราเราเพิ่งเริ่มทำใน ในตรงนี้ได้ประมาณแค่สองปีเนาะ อย่างถ้านมที่เราได้เนี่ยนมก็ก็จะแปรรูปจาก เนี่ย หญ้ากับฟางมาเป็นนมมันถึงจะมีรสรสหอม มีความอร่อยมีความเข้มข้นสูง เรามีพ่อพันธุ์สองตัวมีตัวสีดำตัวหนึ่งตัวสีขาวตัวหนึ่ง สีชมพูตัวหนึ่ง
อืม อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ ชื่อแก้วฟ้า
นี่เป็นลูกอ้วนตัวนี้กี่บาท แพงเนาะ
สองล้าน
สองล้าน
ตัวนี้สองล้าน
สองล้าน
ซื้อบ้านได้เลยนะเนี่ย
สองล้าน ยู เอส ดอลลาร์
โอ้ไม่ใช่สองล้านไทยด้วยนะ
ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวในในประเทศไทย ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ตัวสีนี้ แล้วก็เขาก็เป็นตัวเดียวในโลก
ในโลกด้วย
ควายไทยนี่เป็นควายที่
อันนี้ควายไทยใช่ไหมคะ
ควายไทยครับควายมันมีสอง สองพันธุ์ก็คือ พันธุ์พันธุ์แม่น้ำกับพันธุ์ปัก
อืม
บ้านบ้านเรานี่เคยเป็นควายปลัก ไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปทางนี้ แต่ถ้าในระบบการเลี้ยงจริงๆเราเป็นระบบโรงเรือนใหญ่ๆคอกโรงหนึ่งประมาณสี่สิบตัวสี่สิบกว่าตัว
อ๋อ
ควายอาบน้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ อาบน้ำทุกวันผิวแห้ง
ควาย ควายเลยนครลูก
ควาย
สมัยก่อน ถ้าทำนากันอยู่เนี่ยลูกไม่มีนมกินเขาก็ยังไปไปรีดนมควายมากินมาต้มให้กินเลย
อืม โปรตีนเยอะกว่าด้วย
โปรตีนสูงแคลเซียมสูงครับ
อืมน่า
แล้วก็ทำให้กินเยอะทำให้ผิวขาว
เขาบอกว่ากินนมควายเยอะๆทำให้ผิวขาวนะ
หนูต้องกินแบบเป็นกะละมังแล้ว
โอโม
<laughs> จะได้ผิวขาวนะแล้วเขาบอกว่าโปรตีนสูงแคลเซียมสูง
มากกว่านมวัวอีก
น่าจะดีมากๆเดี๋ยวหนูจะกินเป็นถังเลย
จะไปกินนมวัวบอกสิ
จะได้ทั้งขาวทั้งสูง
จะไปกินนมวัว
เอ้ยนมควาย
นมควาย
นมควาย
ติด
นมควาย
ปาก จะไปกินนมควาย
จะไปกินนมควาย
ทุกอย่างเลย
อยากกิน
ทุกอย่าง
เหรอ
เอ
เลย
อเดี๋ยวให้ชิมทุกอย่างเลยนะ
อันนี้เป็นนมสดนะคะส่วน
นม
อันนี้เป็น โยเกิ รสธรรมชาติค่ะ
อืม
อ่านะคะอร่อย มันรสชาติ คล้ายๆนมวัวแต่มันอร่อยกว่ามันมีความรู้สึกว่า บอกไม่ถูกแต่ว่ามันอร่อย
เห็นแม่ลองชิมหน่อย เฮ้ยมันหอมอ่ะ
ใช่มันหอมกว่านมวัวเยอะเลย
เออมันมันมันอ่ะ
ใช่
นครกินโยเกิร์ต
อยากกินกับน้ำผึ้ง
เอาจะกินกินอันนี้ก่อนลองชิมก่อนเดี๋ยวใส่น้ำ
ตอนแรกคิดว่านมควายจะแบบมีกลิ่นคาวแต่ไม่มีเลย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
ว่าแม่ใส่ให้
พี่อยาก
กินโยเกิร์ต
นี่ใส่น้ำผึ้งแล้วนี่
นี่แม่ใส่น้ำผึ้งให้
เหมือนเหมือนนมธรรมดาเออ
อร่อย
เหมือนพุดดิ้งเลย มันจะหวานขึ้น อืม มันช่วยอ่ะ นี่เป็นรสหวานค่ะ มันอร่อยมันอร่อยกว่ารสธรรมชาติหนูชอบรสหวาน
ดูดิติดช้อนเลยเนี่ยไม่หลุดเลย มันเข้มข้นมาก
แต่รสหวานอร่อยจริง
อืมหวานอร่อย
หวานอันนี้อร่อยมาก
อร่อยไหม ไม่อร่อยกว่า นี่เป็นพุดดิ้งนะ
พุดดิ้งถ้าแบบกินกับผลไม้จะอร่อยมากเลย
พุดดิ้งอะพุย
ช้อน
อืม หอม
บอกกินนมควายอาจจะขาวด้วยนะ
อาบเถอะ
เย้ ไปวิ่ง วิ่งยืด ลูกเลย นคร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 
พี่เฟรม